คือน้องแรงน้องคือเดือดเกิดบ่ดี
สวัสดีครับ ย่างไกลหลายพี่น้องเอ้ยครับ ส่งน้องฮักแพงครับพี่น้องครับ
เอาอีกแล้วขอโอกาสอีกแล้ว
แต่ว่าต้องให้รางวัลหนูเด้
สัญญาทุเรียนมึงเนี่ยเข้ามาดูแล้ว
พี่นาพุ่นละกำลังปลูกอยู่
ต้องให้รางวัลหนูเด้
กำลังปลูกอยู่ทุเรียน
อดใจบ่ได้เดี๋ยวกิน <laughs> กินเป็นหวยเลย
บอกว่าถ้าฝันว่าอาบน้ำสะอาดจะดวง
ใช่กับฝัน
ฉันฝันว่าเช้านี้
คือกัน
ฉันฝันวันตื่น
ฉันฝันว่า ป้าพี่น้อง บรรยากาศภูเขาแบบ
เป็นเรื่องไหนจะของไหนจะต้องใช้ปี
อากาศเย็นสบายยามมื้อเช้า
หนูกับภูเขาเนี่ยสวยกว่ากัน
เปิด
มันก็ต้องเป็นภูเขาอยู่แล้ว
เอา
ล้อเล่นล้อเล่น
รอยลิฟใครอ่ะ
รอยลิ้นไทย
รอยลิฟใครเอ่ย นาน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 
ก็ตาหักเนาะ ตาหักบอก
จะหักค่ะ
ขึ้นไปบ่ได้ จับแค่หนึ่งยกลงหัน จับแค่หนึ่งยกลงให้หน้าก่อน
อยากขึ้นภูเขา
ไว้พอมันจะเป็นข่าวดังหาฮักเท่นขึ้นภูเขาบ่ตื่นจ้ะ กติดังควันนั่นดูได้
ก็ไปอยู่ในทำบาร์บี้ไง ลงได้บนไหน
บอเจ้าของฟังเรือเงาะปลาไหลปลาเก็บไปฝัน
ตรงนั้นขึ้นรถเดินทางปลอดภัยได้หลาย
ติดกันไหม
ได้ไปส่งพี่อาจูต่อ
เพราะว่าจะพอมายิ่ง
ลงหน่อยลูก ฮะ
หนึ่งสองสาม
เอา หัวด่วนลงหันเด้
ลงมาได้มันสูง ขอบคุณ
แดดพอดี
ขอบคุณพี่วัดที่ให้
ไปได้ทั้งปลอดภัยลูกฉีดยาวันนี้ฉีดยามาปรับปุ๋ย
นอฉีดโลดเพราะฉีดแต่ว่า
ฉีดบ่เตาดิ
ถ้ากินยามันก็สิไอยุ
เดี๋ยวหนูเอาความรู้สึกมาฝาก
โอ้
พี่จะรอ
เจอกันคลิปหน้ากับพี่น้อง
ไปโดนตีตูดแล้วมัน
สวัสดีพี่จอนพี่วาพ่อโก้นะคะ
บายบายค่ะ
พูดอะไรนะ
เก้าว่าหอดบ่
จะปากจะปากโอ้เพิ่นคีบบ่ทันได้สุด โอ้เพิ่นสิไปส่งมาน่ะ
นี่มันนั่งอยู่ข้างกันนี่เดี๋ยวนั่งอยู่
เป็นยังล่ะเอ้ย
บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้โอ้วันนี้
เจอกันเย็นนี้ลูก
เจอกันพรุ่งนี้ป้าใส่เจอกันพรุ่งนี้ค่ะมาใส่บ้าง
ไปลูก
ขอบคุณนะคะ
สูงเติบอยู่เด้อพี่น้อง ทางขึ้นสูงเติบอยู่ โอ้ เขาไถดินอยู่ ไปละ มาละ
มี บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ออกกำลังกายก่อน ออกกำลังกายก่อน บ๊ายบาย พี่บอย บ๊ายบาย
เอาออกทางพุ้นได้อยู่ โอ้ ออกทางพุ้นก็ได้คือกัน เห็นเขาเข้าทางพุ้นอยู่ เห็นฮอดรถบัสเข้ามา แหม เอ้อ เป็นยังอ่ะ โอ้ย ตาย เอาคันนี้ออกมาทางนี้บัดนี้ ผู้ออกซ้าย ผู้ออกขวา ผู้ออกซ้ายออกขวา ทางพุ้นลูกสาวออกขวาไปแล้วพี่น้องครับ เอ้า เดินทางปลอดภัยครับ ป๋าโก้ก็สิเตรียมตัวเดินทางคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยครับ มื้อนี้เฮาไปแสดงที่จังหวัดอุดรธานีครับ ระยะทางยังบ่ทันได้เบิ่งจีอยู่พี่น้อง แต่อยู่ในเมือง สวัสดีครับ วิวสวยบรรยากาศครับ ยามเช้าๆ ครับ บ้านหน้าหนองทมพี่น้องครับ แก่งคอชัยภูมิครับ มันเขตติดต่อกับภูเขียวครับ แถวนี้สิเป็นทะเล โอ้ บ่แม่น เป็นภูเขา เอ้า ไปทะเลแล้วป๋าโก้ เป็นภูเขาครับ สิเป็นภูเขาภูเขียวเนาะพี่น้องเนาะ แถวชุมแพครับ น้ำหนาวไปจั่งซั้นพี่น้องครับ เส้นทางเฮาสิขึ้นไปภาคเหนือครับ เส้นทางจะขึ้นไปภาคเหนือครับ ส่งลูกสาวแล้วก็สิมาเตรียมรถ เช็ครถที่บัดนี้พี่น้อง รถบัสรถทัวร์เขาจอดอยู่นี่ ทีมงานกำลังเก็บของพี่น้อง เวทีกำลังรื้อ โอ้ ครัวหลังฮ้านเฮา ยังได้การตอบรับยามมื้อเช้าอีกครับ ผู้มักอาหารตามสั่ง เบิ่งบรรยากาศครับ เก็บสิ่งเก็บของครับ โอ้ คือลมเย็นดี หม่องนี้ลมเย็นดีพี่น้อง โอ้ แม่หนุ่ย เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ ส่งอีหล่าฮักแพงครับ สิมีสองคลิป <laughs> ยาวแน่นะ คลิปแรกเวลา 8 นาทีก่อน คลิปนี้ก็เลยเอาต่อจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นานๆ กับลูกสาว ถ่ายน้องฮักแพงครับ มื้อนี้บ่ค่อยได้ถ่ายเธอปานใด บ่สำบายครับ เอ้า พี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ